ได้ประกอบพิธีบริเวณด้านหน้าอาคารที่ทำการ กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรนะครับ
เวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาทีค่ะ คณะผู้บังคับบัญชานะคะก็จะ
กรมพลตระเวนนะครับกับกรมตำรวจภูธรเป็นกรมเดียวกันเรียกว่ากรมตำรวจนะครับซึ่งภายหลังได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงได้ถือเอาวันที่ สิบสาม ตุลาคมของทุกปีเป็นวันตำรวจครับทั้งนี้นะครับที่ความเดิมที่ที่วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพัน นั้นเป็นวันตำรวจไทยเพื่อแสดงความเคารพเทิดทูนต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรนะครับและคุณกัญญาแสงฤทธิ์ประธานการตำรวจและผู้เข้าร่วมพิธีประกอบพิธีสักการะศาลพระภูมิเจ้าที่นะครับขอเรียนเชิญครับ
อันไหนก่อน ซ้ายครับ ซ้ายก่อนนะครับ ลดลดลดเทียนลงได้ไหม
ได้ครับเดี๋ยวจุดรถเทียนครับ
อ่าลดเทียนได้นะ โอเค
คนทุกท่านที่มาร่วมพิธีนะครับได้เตรียมพร้อมเข้าสู่พิธีการอันสำคัญนะครับตามธรรมเนียมปฏิบัติเนื่องใน วันสถาปนาสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับโดย ในเบื้องต้นนะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรพลตำรวจตรีถาวรแสงฤทธิ์ก็จะได้เป็นประธานในพิธีกล่าวนำคำสัตย์ปฏิญาณเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับก็ขอเรียนเชิญท่านผู้เกียรติทุกท่านที่บริเวณประรำพิธีได้เตรียมพร้อมเข้าสู่พิธีการอันสำคัญในลำดับต่อไปครับ
สุพจน์วันคง รองผู้กำกับการฝ่ายบัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดนำข้าราชการตำรวจในสังกัดมาเพื่อประกอบพิธีเนื่องในวันตำรวจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บัดนี้พร้อมแล้วครับ ไปลง
ตำรวจของตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรในวันนี้ ด้วยทุกวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมของทุกปีเป็นวันที่กิจการตำรวจข้าราชการตำรวจ พร้อมทั้งผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับคำสัตย์ปฏิญาณ ข้าราชการตำรวจกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ขอกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณ ต่อหน้าผู้บังคับบัญชา แขกผู้มีเกียรติ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายณที่นี้ว่า ข้าพเจ้า จะจงรักภักดี ต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์
ค่ะ ขออนุญาตให้ข้าราชการตำรวจสวมแมสอีกครั้งหนึ่ง
วัดแจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เนื่องในวันตำรวจ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อนข้าราชการตำรวจ
สี่ค่ะ
บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลายได้ตรัสรู้อภิปูชยามิข้าพเจ้าบูชาซึ่ง มายังพันเต นาสหาปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปีมายังพันเต
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธ